บ้านไปทางทิศตะวันตกนะอย่าแบบนั้นนะอย่าแบบนี้นะแต่ซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีคนที่ไม่เชื่อด้วยถูกต้องไหมก็ทำไงอ่ะเกิดมาปุ๊บบ้านฉันก็หันหน้าบ้านไปทางทิศตะวันตกแล้วทำไงล่ะก็ที่ทางฉันมันบังคับให้หันไปทางทิศตะวันตกทำยังไงล่ะก็ฉันอย่างนี้อย่างนี้ถูกต้องไหม ทุกอย่างค่ะที่มันเกิดมาบนโลกใบนี้มันมีสองมุมเสมอจำไว้มันไม่มีวันมีมุมเดียว สิ่งที่เรารู้ มันไม่ใช่ทั้งหมดไง นะเรารู้ตามๆกันเฉยๆว่าอย่าอันนี้ทางทิศตะวันตกนะอย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สิ่งที่เรารู้เรารู้มุมเดียวคุณลองมาฟังอีกมุมคุณรู้ไหมว่ายุคนี้ค่ะตอนนี้ค่ะ ถ้าคุณทำถูกทำเป็นทำได้ทำดีนะรับรองคุณปังแน่นอนเขาบอกว่ายุคนี้ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ต้องเคาะเอาทรัพย์ทางทิศตะวันตก รู้กันหรือยังอ่ะเห็นไหมบางคนรู้แล้วบางคนก็ยังไม่รู้เราต้องไปเคาะทรัพย์ค่ะเคาะเอาทรัพย์ทางทิศตะวันตกทรัพย์จะขึ้นทางทิศตะวันตกอันนี้คุณรู้หรือยังเห็นไหมเพราะฉะนั้นเราต้องไปดูหลายๆศาสตร์ค่ะว่าใครบอกว่าเลี้ยวเออเฮ้ยอ้าวศาสตร์ฮวงจุ้ยนี้ก็บอกอ้าวศาสตร์ของหมอนี้ก็บอกเอออะไรแบบนี้ เพราะว่าตอนนี้นะคะมันเป็นวิกฤตโลกนะคะมันเป็นวิกฤตโลกทุกอย่างมันจะอยู่ในแนวดิ่งนะคะทุกอย่างจะอยู่ในแนวดิ่งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวการค้าการอะไรก็ตามการงงการเงินการอะไรทุกอย่างค่ะมันจะเป็นแนวดิ่งตอนนี้เพราะฉะนั้นพอแนวดิ่งมันมันจะไหลไปรวมกันทุกอย่างอะค่ะมันจะไหลไปรวมกันธุรกิจการค้าการเงินการงานความรักการแตกแยกการทะเลาะเบาะแว้งทุกอย่างที่เป็นเป็นแนวดิ่งมันจะไหลไปรวมกันเขาบอกว่าช่วงจังหวะนี้ให้ไปเคาะทรัพย์ เพราะมันจะไปรวมกันอยู่ที่ทิศตะวันตกทิศตะวันตกคือเวลาแนวดิ่งอะมันจะไปทางทิศเดียวกันหมดเลยวิธีการเคาะทรัพย์ก็ไม่ได้ยากเลยไม่ต้องหาตังค์ไม่ต้องทำอะไรฟังเอ้ยไม่ใช่ไม่ต้องทำอะไรสิต้องทำ <laughs> แต่ไม่ต้องใช้เงินฟังนะคะ อ่ะคุณมีมือถือเนาะคุณลองดูค่ะทิศตะวันตกของคุณหันไปทางไหน ให้คุณนะคะเอาอะไรที่มีพลังงานไปตั้งทางทิศตะวันตกยกตัวอย่างเช่นหิน หินที่หมุนได้อะค่ะหินก้อนเล็กๆอะที่ที่เอาตั้งแล้วมีน้ำแล้วหมุนได้แต่ถ้ามันเปลืองไปฟังนะให้เราหาพัดลมก็ได้ค่ะเวลาเราอยู่ในบ้านหรือเวลาเรานั่งในบ้านสมมุติว่าทิศนี้เป็นทิศตะวันตกให้เราเอาพัดลมมาค่ะไปตั้งทิศตะวันตกแล้วเป่าลมเข้าเรา นะคะ เพราะถือว่าเราอะค่ะได้เอาพัดลมอะไปวางดูดซับไว้เรียบร้อยแล้วแล้วเป่าพัดลมหาเราได้ไม่ต้องห่วงแต่ตัวเราอย่าหันทางทิศตะวันตกโดยตรงโอเคนะคะตัวเราซึ่งเป็นพลังงานที่จะดูดอะค่ะอย่าหันไปทางทิศตะวันตกโดยตรงอาจจะเฉียงหรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่ตัวพัดลมให้ไปวางทางทิศตะวันตกแล้วหันเข้าเราทางไหนก็ได้แต่ให้เขาไปอยู่ทางทิศตะวันตกสอง สมมุติว่าคุณมีอะไรดี อ่ะสมมุติว่าคุณมีวิทยุ หรือมือถือ วิทยุก็ได้มือถือก็ได้ที่เป็นพลังงานแล้วคุณจะฟังไลฟ์หรือคุณต้องการเปิดเพลงฟัง ให้คุณไปตั้งมือถือหรือว่าวิทยุไว้ตรงทิศตะวันตก นะคะทิศตะวันตกแล้วหันหน้าวิทยุหรือหน้ามือถือคุณไปทางไหนก็ได้ที่ตรงข้ามกับทิศตะวันตกมันจะเอียงมันจะเฉียงก็ไม่เป็นไรแต่ให้วิทยุหรือมือถือไปตั้งที่ทิศตะวันตกเขาเรียกว่าไปเคาะเอาทรัพย์ค่ะ เกิดการสั่นสะเทือนการเคาะเอาทรัพย์อันนี้เป็นความเชื่อแล้วแต่คนนะคะความเชื่อแล้วแต่คนใครเชื่อครูค่ะทำตั้งแต่ก่อนที่ครูจะมาบอกคุณนานมากใครเห็น น้ำพุเอ้ยน้ำตกน้ำหมุนบ้านครูบ้างที่เป็นก้อนหิน นะคะถ้าเรามองนั่งอยู่ฝั่งนู้น เราจะตั้งมันทางทิศตะวันตกฟังดีๆนะคะแต่ตัวเวลามันหันจริงๆมันหันเข้าทางทิศเหนือ เข้าทางบ้านเราเห็นไหมเราตั้งเขาที่ทิศตะวันตกบ้านเราจริงเราตั้งเขาทิศตะวันตกแต่หินหันเข้าทางทิศเหนือหินไม่ได้หันแบบนี้นะคะหินไม่ได้หันแบบนี้แต่หินหันเข้าหาทางทิศเหนือทางรับทรัพย์เราเห็นไหมแต่เพียงแต่ว่าเราไปกระตุ้นทรัพย์ไปกระตุ้นกระตุ้นโชคไปกระตุ้นอ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงทิศตะวันตกเพราะนะคะตอนนี้ เนาะในช่วงช่วงนี้นะคะก็ยาวไปยาวไปนั่นแหละนะคะจะเป็นช่วงที่เราสามารถเคาะเอาทรัพย์ได้ในทิศตะวันตกนะคะแต่เวลานั่งเวลาคุณจะไลฟ์เวลาคุณจะอะไรแบบนี้ค่ะพยายามไม่หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะคะมันคนละเรื่องกันนะคะกระกระทุ้งกระตุ้นเอาทรัพย์หรืออะไรมันคนละเรื่องกันนะต้องรู้ครูถึงบอกคุณว่าบางอย่างเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้มันเป็นศาสตร์เฉยๆแต่ถ้าเชื่อแล้วมันดีล่ะก็ถ้าเชื่อแล้วแบบนะ